เมื่อจิตเป็นสมาธิอย่างนี้แล้วข้าพเจ้านั่นขั้นจิตไว้สุดเท้าของไม่มีที่เด็ดตาตาจักอุปกิเลสเป็นจิตควรแกการงานเป็นจิตไม่หวั่นไหวก็อน,น้อมจิตไปเพื่ออาสวัคพญยา,ยานน้อมจิตไปเพื่ออาสวัคพญยา,ยานคือจะทำให้สิ้นอาสวะ ตรงนี้อยากจะบอกเรื่องนอกนอกนอกขเรื่องนอกนอกแนวนอกน่นอก,นวนอก,นอกความจําเป็นว่า <laughs> พระบาลีบางสูตรได้เห็นได้เป็นสูตรเก่าแก่กาเก่าเก่านะจะพูดถึงว่าพอจิตเป็นสมาธิแล้วก็จะน้อมจิตไปสู่อาสวัคคยายานทั้งนั้นนะ่ะ จะมีสูตรบางสูตรซึ่งจะเป็นเรื่องเพิ่มขึ้นใหม่เรื่องอะไรก็สุดท้ายนันจะมีพูดไปถึงว่าพอจิตเป็นสมาธิแล้วน้อมจิตไปเพื่อปุปเพนิวาสานุสยาน,ยานุสติยานคือรละลึกชาติได้แก็น,น้อมจิตไปเพื่อจุดตูปปาตยานคือความที่สัตว์จิตเลยบังเกิดไปตามกรรมสองอันนี้แทรกเข้ามา ข้อความมีลักษณะเป็นสัจธรทิฏฐิเป็นที่รบกวนความรู้สึกอยู่จะเอาออกก็ไม่มีอำนาจจะเอาออกมันก็มีอยู่ในพระในพระบาลีนั่นสุคเพนิวาสานุสติญาณเห็นคนคนเดียวกันนั่นแหละตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดโดยคนคนเดียวกันนั่นแหละลักษณะอย่างนี้เป็นสัจสตาทิฏฐิ ผิดหลักของพระพุทธศาสนาแต่แล้วมันก็มีมีในสบาลีในสัตไรผิดกนั่นเองเมื่อมันมีอยู่เป็นสองอย่างอย่างนี้อาตอมาก็เลยเลือกเอาฝ่ายที่มันไม่มีไม่มีไม่มีมมปุปเพเณวาสานุสต,ติยานไม่มีจุตูกฟาตยานเป็นหลักเลยเจอเป็นของเดิมแท้ในที่สัย ภเพนิวาสานสุสติยานและจุตูปปาตยานก็มาอย่างยืดยาวนี่สงสัยว่าจะเป็นของใหม่ถ้าสามารถถ้ามีอำนาจเอาออกได้ก็จะเอาออกเสียก็จะจะพ้นจากไปลักษณะสัตสตาทิฏฐิว่าคนคนเดียวกันนั่นแหละไปเกิดน,นี่เรียกว่าเรื่องนอกนอกนอกแล้วที่ว่าท่านทั้งหลายไม่ต้องรู้ได้ ต่บอกให้รู้ว่าถ้ารู้ว่ามันก็จะมีประโยชน์บ้างแล้วมันเป็นเรื่องขับพก <c oughs> เป็นเรื่องขับพกอาตมาเพราะว่าทําไมมันจึงแสดงด้วยสูตรที่เป็นสัจสติฐิข้อความที่เป็นสัจสติติอยู่ในวิชาสามไอสองวิชาข้างต้นมีลักษณะเป็นสัจสติติอยากจะเอาแต่วิชาที่สามคืออาตวัคยายานใ,ในสูตรนี้จะวิ โสธนสูตรนี่พอมันรู้จะจตุชาญในส่วนสมาธิแล้วก็น้นอมจิตไปเพื่ออาตะวัคคย,ยายนเลยไม่น้อมไปเพื่อปุกเพนิวาสานุสติยานและลึกชาติหรือปุจุุตูปปาตยานัวสัตว์คนนั้นไปตามคำดืดำ่มำด,ด,ด,ดำไปตามคำคนเดียวดูดดำไปตามคำเมื่อจิต เป็นสมาธิถึงที่สุดและจิตนั่นคล้อมตัวเป็นกรรมนียะเป็นกรรมนียะอย่างที่คนสมัยใหม่เขาเรียกว่าแอคทีฟแอคทีฟถึงที่สุดแล้วเดี๋ยวนี้ถึงนอกจิตที่เป็นแอคทีฟถึงที่สุดนี้ให้ไปให้พิจารณาเรื่องอาสวะจนรู้ชัดตามเป็นจริงว่า อะไรเป็นทุกข์อะไรเป็นเหตุให้เกิดทุกข์อะไรเป็นความดับทุกข์อะไรเป็นทางถึงความดับทุกและว่าอะไรเป็นอาสวะอะไรเป็นเหตุให้เกิดอาสวะอะไรเป็นความดับแห่งอาสวะอะไรเป็นทางให้ถึงความดับแห่งอาสวะพ่วงพ่วงคำว่าสองชุดในใน,นยานยานเดียวกันคืออาสวะตกายานนี่ก็รู้ความสิ้นไปแห่งอาสวะซึ่งมันก็จบ นี่เมื่อรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้จิตก็พ้นจากตามาสะวะพ้นจากภาวาสะวะพ้นจากอวิชชาสะวะนี่ขั้นจิตพ้นแล้วมันก็เกิดญาณรู้ว่าจิตพ้นแล้วจิตพ้นแล้วยานน,น,ยาน,นั้เัเป็นวิมุตติญาณนี่นี้ก็เป็นวิมุตติวิมุตติจิตนี้ก็เกิดวิมุตติญาณทัศนนะ เกิดความรู้ความเห็นว่าจิตหลุดพ้นแล้วข้าพเจ้าจึงรู้ชัติว่าเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าสําหรับข้าพเจ้าชาติสิ้นแล้วความเกิดสิ้นแล้วจะเกิดทางกายจะเกิดทางจิตใจอะไรก็ตามขึ้นเชือความเกิดแล้วสิ้นแล้วเพราะมาจันประพฤติจบแล้วกิจที่จะต้องทําเพื่อดับทุกข์ไม่มีอีกต่อไป จิตท,ที่ต้องทำเพื่อความดับทุกข์ไม่มีต่อไปนี้ป็ะจบท,ท่านผู้มีอายุทั้งหลายถ้าพระเจ้ารู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้จึงถอนเสียได้ด้วยดีซึ่งทั้งการะมังการะและมานานุสัยที่เกิดขึ้นเนื่องในกายนี้หรือนอกกายนี้ที่พระพุทธเจ้าก็ตริว่า ภิกษุทั้งหลายเธอเควรเกิดเพลินค,ควรบันเทิงในภาสิตของภิก,กววาาูุนั่นจะกล่าวว่าสาธุสาธุนี่ควรจะสนับสนุนให้กำลังใจ่าขคับเจ้าได้พบเห็นท่านผู้ประพฤติสรมจันทร์เช่นนี้เป็นลาบของข้าพเจ้าเป็นการเห็นที่ดีของข้าพเจ้าที่พวกข้าพเจ้าได้แล้วในที่นี้ เรื่องมันจบสรุปความว่าจุดใหญ่สำคัญที่พระพุทธเจ้าท่านทรงยกขึ้นมาให้ภิกษุสอบถามก็คือเรื่องการละอหังการะมะมังการะมานานุสัยแล้วก็รัตออกบุคคลนั้นนะที่มามา,มาบอกว่าวันนี้พระพฤติจบแล้วนยว่าพระพฤติอย่างไร นี่คนนั้นเขาก็เล่าไปตามลําดับตามลําดับตามลําดับเป็นเหมือนที่ท,ที่บรรยายเสร็จแล้วก็สิ้นอาสวะคําว่าสิ้นอาสวะมันก็เป็นเรื่องเดียวกันกับสิ้นอังการะมังการะมานานุสใจใช้คำว่าถอน เกี่ยวกัคำว่าอนุสัยนใช้คำว่าถอนมีกิริยาใช้ต่างต่างๆสำหรับความทุกข์ใช้คำวันละสำหรับอวิชชาใช้คำว่าบรรเทาแต่ความหมายก็ยังเดียวกันคือไม่มีสิ่งนั้นๆแล้วกันเอาละ ขอใหท่านทั้งหลายก็ควรดูว่าบวชอยู่ในป่านะนะั่นทำอย่างไรแล้วบวชอยู่ที่บ้านเหมือนที่กล่าวแล้วในบรรยายวันก่อนทำอย่างไรมันจะามาจะเอามาจับกันเข้าได้อย่างไรมันจะมาสวมกันได้อย่างไร เพื่อว่าคนที่ไม่มีโอกาสจะบวชไปอยู่ป่าจะไม่ต้องเสียใจโดยที่สามารถประพฤติให้ได้ผลอย่างเดียวกันกับผู้ที่ไปอยู่ป่าถ้าเป็นคนจริงประพฤติจริงปฏิบัติจริงมันก็ได้ผลอย่างเดียวกันั้นเราลืมเสียบ้างก็ได้อ้เรื่อง เรื่องบ้านเรื่องป่าเรื่องบวชเรื่องไม่บวชนี่ลืมมันจะบ้างกันนะเอาแต่ว่าละนิวรณ์ละกิเลสจงจงลงไปกันแล้วกัน